กลับบ้านเรา รักรออยู่ แข่งเสร็จแล้วกลับบ้านได้ สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ เด็กๆ ยู ยี่สิบ กลับถึงบ้านแล้ว มีรางวัลมาฝากแฟนๆ และ เอฟ ซี ชาวไทยด้วย จบ เอ วี ซี สองพันยี่สิบสี่ ยู ยี่สิบ ชิงแชมป์เอเชีย ใครจะได้ยอดเยี่ยมบ้างนะคะ และผลการแข่งขันเป็นยังไง พ่วงด้วยดราม่าเล็กน้อยถึงปานกลางของน้องๆ ยู ยี่สิบ นะ ของไทยเนี่ยดราม่าไม่เท่าไหร่ แต่ของตู้เย็นเนี่ยหนักเลย แล้วทึกขวัญมากบอกเลย แต่เอาไว้ติดตามในคลิปหน้านะคะสำหรับดราม่าตู้เย็น คลิปนี้เอาของสาวไทยไปก่อนจ้า ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟัง พี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บพี่โจและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ต้องปรบมือรัวนะคะ ต้องขอบคุณหนูๆทุกคนนะนักกีฬาแล้วก็ทีมสตาฟทุกคนเลยนะคะ ที่แบบสู้ๆ ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ กลับมาแล้วก็แก้ไขแล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไป ชิงแชมป์โลกรออยู่นะคะ เออ พี่โจถามหน่อยดิทำไมเวลานักกีฬาทุกรุ่นเลยนะ คือแบบเวลาเจอคือต่อหน้าที่ประชุมอะไรแบบเนี้ยก็จะทำหน้านิ่งกันทุกคนเลย รุ่นพี่รุ่นน้องนี่เหมือนกันยังกับแกะนะ ถ้าเป็นพวกพี่โจแล้วก็ ลิงดีครับอ่าไม่ใช่จ้ะก็ยินดีด้วยนะคะกับน้องเฟิร์นของเรา the แบกของแท้น้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศนะคะ เป็นหัวเสายอดเยี่ยมนะ ก็สรุปก็สามารถคว้ารางวัลมาได้นะคะ เรามาดูสรุปคนที่ได้ยอดเยี่ยมกันนะคะ ของการแข่งขันชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ผ่านมานะคะ ผู้เล่นอันทรงคุณค่า the most valuable player ก็ได้แก่จีนนะคะ หวังหยินดี แล้วก็เซตเตอร์ยอดเยี่ยมนะคะ best setter ได้แก่นีน่าคุมาไกจากญี่ปุ่น หัวเสายอดเยี่ยมนะคะ มีสองคนนะคะ ก็มีน้องเฟิร์นวริศราศรีทาเลิศของเรานะคะ แล้วก็ลีเฉินชวนจากจีนนะคะ แล้วก็บอลเร็ว middle block นะ ก็จะมีเฉินโหหยูจากจีนนะคะ แล้วก็อีจียอนจากเกาหลีใต้ บีหลังยอดเยี่ยมนะ Best Opposite นะ Spiker มิคุอากิโมโตะญี่ปุ่น แล้วก็ชุนวันยุนของจีนนะคะ แล้วก็ทีมที่ได้โควต้าเข้าร่วมการแข่งขันในวอลเลย์บอลหญิง รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปี ชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ปีหน้านะ ก็จะมีญี่ปุ่นนะคะ เกาหลีใต้เวียดนามจีน และในฐานะแชมป์เก่านะ เวียดนามก็ได้ไป เพราะว่าจีนเนี่ยเขาได้ไปในโควต้าแชมป์เก่านะคะ แล้วก็ดูจากรูปแล้วอากิโมโตะเนี่ยนะคือน่าจะ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า หนึ่งร้อยแปดสิบหก นะ สูงไม่ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะ แปลว่าเขาสูงขึ้น เพราะว่า middle block ของเกาหลีเนี่ย สูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เลยนะทุกคน มาและญี่ปุ่นนะคะทรงยุโรป เมื่อไหร่เนาะจะเป็นไทยทรงยุโรปมั่งนะ ของเราก็ตัวเล็กติดเดียวนะคะอ่ะเรามาดูสรุปอันดับนะคะวอลเลย์บอลหญิง ยู ยี่สิบ ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย สองพันยี่สิบสี่ อันดับหนึ่งได้แก่จีนนะคะสองญี่ปุ่นสามเกาหลีสี่ไทยห้าเวียดนามหกไต้หวันเจ็ดคาซัคสถานแปดอินเดียเก้าอิหร่านสิบนิวซีแลนด์สิบเอ็ดออสเตรเลียและสิบสองฮ่องกงนะคะเราก็คว้าที่สี่กลับบ้านมานะคะและดราม่ามา ยู ยี่สิบ หลังจากจบอันดับสี่นะเราก็มีดราม่าเล็กน้อยอย่างที่พี่โจบอกไม่มากเท่าไหร่ไม่มากเท่าไหร่หรอกงานนี้ ยู ยี่สิบ นะคะหลายคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ยู ยี่สิบ โอ้โห โดนเกาหลีทุบ สามหนึ่ง เหมือนแบบชุดใหญ่เลยเอาไปเปรียบเทียบกันเองสีโซ่นี่นะเฟิร์นออมทรัพย์ทิสุดาคำนวณเนยแล้วก็ลิฟแล้วก็บีมนี่นะคือใครปังหรือว่าใครดับมีแอบดับดับอยู่นะมีดราม่ามากมายเลยนะคะว่าโอ้โหแบบโค้ชไม่ work อันนู้นอันนี้น้องบีมไม่ work มาหรือว่าแบบชุดที่ลงไปเนี่ยเป็นชุดที่เคยชนะจีนอ่ะแพ้จีนก็โดนอีกแพ้เกาหลีก็บอกว่าเหมือนพี่อ่ะโค้ชไม่ชอบอะไรน้องบีมมาเปล่าชิงแชมป์โลกปีที่แล้วเพิ่งชนะจีนไปก็เพราะน้องบีมทำสกอร์สูงสุดนะก็หลากหลายกันไปนะคะมี เอฟ ซี บอกพี่โจมาว่าน้องบีมอะค่ะประเด็นน้องบีมอะค่ะคือน้องบีมเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่นะทุกคนก็เลยทำให้แมตช์เนี้ยค่ะน้องอะได้ลงน้อยนะคะลงไปนี่ก็เสียวๆอยู่นะถ้าเด็กๆเจ็บอะค่ะบางเม้นก็บอกว่าโอ้โหสอวอลเลย์บอลเนี่ยตั้งเป้าไว้แค่ที่สี่ก็ถูกต้องแล้วนะคะก็พึงพอใจกับผลงานอ่ะว่าไป ครั้งหน้าไม่เป็นไรทุกคนนะคะยินดีต้อนรับกลับบ้านนะแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับน้องๆทุกคนนะนักกีฬาแล้วก็ทีมสตาฟด้วยนะคะต่อไปสู้ต่อไปจีบันเป้าหมายหน้าก็คือชิงแชมป์โลกปีหน้าเองนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวกลับมาพักผ่อนแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายใครที่เจ็บก็ขอให้หายนะคะแล้วก็ขอให้ฟิตฟิตเอาใจช่วยนะคะปีหน้าชิงแชมป์โลกเนี่ยตั้งเป้าให้ถึงแชมป์เลยนะทุกคนเพราะว่าถ้าไปไม่ถึงดวงจันทร์เราจะได้อยู่ท่ามกลางดวงดาวแฮะเป็นกำลังใจให้นะคะพบกันในคลิปถัดไปดราม่าหนักๆจัดไปสำหรับตู้เย็นขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามและทุก Super Thanks สนับสนุนและเลี้ยงกาแฟพี่โจมานะครับขอบคุณครับไทยแลนด์ก็มาดีครับครับ